คลิกมันก่อน ครับไปหลังเดินหน้าครับ อ่ะ เก็บของ
อยากอยู่คนเดียวตอนกลางคืนเปิดเพลงเบาๆของจานจูปิดโหมดความเหงาที่ได้เจอเพื่อนถามจะมาหรือยังไงวันนี้ขอเติมคนเดียวนะพอเฟลเรื่องรักกูเลยต้องพักทิ้งความเย็นช้าไว้ตรงบาร์คืนนี้เขาเมาให้มาสู่อยากอยู่คนเดียวตอนกลางคืนเปิดเพลงเบาๆของจานจูปิดโหมดความเหงาที่ได้เจอนะ
ทำไมกี้มันขยับได้วะ มันแตะไม่ถึงนะเมื่อกี้ มันต้องสั่นด้วยว่ะ ต้องกลางห่วงพ่อไอ้สัตว์ มันจะยากไปไหมไอ้เหี้ย เอาละครับ มึงเล่นยังไงของมึงเนี่ยไอ้เกมเหี้ยเนี่ย ไปหลังแล้วมาหยุดที่ห่วง มันไปหลังแล้วไม่ได้อะมันเดิน45อ๋อไปข้างหลังแล้วกลับไปที่ห่วง
หยิบไฟแช็กขึ้นสัญญามัน
เอาเว้ย เอาเว้ย
ไฟเป็นพวงมาที่ขาวใจสมานฉันท์ฝันในเพลาเช้า
เอาเว้ยลงรูแล้วเว้ย พ่อไอ้สัส
สองศูนย์คน ลาวานผ่านไป3 นาทีว่านานมา ไม่สนใจไม่สนใจในเวลาที่เมา
ไอ้เหี้ยเข้าเต็มรูแล้วไอ้สัตว์
นี่ผม
พ่อใจมันเล่นยังไงไอ้เหี้ย
ข้ามหรือว่าสงกรานต์นี่มันยงซานสับสนจังฝันพังที่ตื่นอยู่วีดวีดพวกกูนิดนะ
บ้าวะ
ลำคำมันจาเนี่ยมาจากนิทานที่พวกผมยิ้มบางครั้งบางทีอาจเป็นเพราะฤทธิ์
โอ้โห กูนี่น้ำลายไหลเลยไอ้เหี้ย
ที่ผมเสพติดผมมีความสุขเวลาที่เพมัน
เอาไงพวกมึงไอ้เหี้ยเข้าหลังแล้วไอ้สัตว์หลัง
ผมเป็นคนจะเมาแต่ไม่รู้สึกตัวบางทีฉันรู้สึกว่ามันมีความกลัวอยู่เป็นเพื่อนซี
สัตว์ได้กูบอกได้จากใจเลย เข้ารูเลยไอ้เหี้ย
กูเน้นเป็นคลิปกัญชาลอยยงรอยยิ้มที่ปรากฏมาเกิดขึ้นหลังจากที่ก็มาพี่
แม่ง
ก็ฉันนี้
เอาไงอ่ะพวกมึงไอ้ท็อปไอ้โจเอาไงไอ้เหี้ย
วันเรามาซี กันลงระบำฉันฝันมันอยู่
ว่าให้กูฟังหน่อยดิ
ก็ฉันนี้วันเรามาซี
โอ้โหเข้าแบบ ปวดหัว
กันช่วยกันดำนั้นช่วยกันดู
กูบอกได้เลย
เฮ้ยถ้าคุณไม่เคยลองอย่าเพิ่งบอกมันไม่ดีถ้าคุณไม่เคยลองต้องมาลองนะเฟ่พี่น้ำอยู่ในเป้าส่วนในห้องมีแต่ควันในป่าและทะเลได้ทุกที่ทำดีการก็ขอแค่มีเพียงแค่กระซิบบริยานใน
ขอ บ๊อบบ๊อบบีบีบีเหี้ยอะไรเนี่ย สมองพัง ไอ้เหี้ย
แล้วก็เมาได้ทุกวันเฮ้ยเมาทุกวันแล้วเมาทุกวันเป็นแค่คนธรรมดาแต่ดูดกัญชามันรัสมาน
คิดเยอะกว่าตอนเรียนหนังสืออีส้นตีน แต่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้สวยเลยนะ
เราแค่ต้องการ
คลิกมันก่อน ครับไปหลังเดินหน้าครับ เก็บของ ไอ้สัตว์ทำได้แล้ว เอ้า ยากไอ้เหี้ยไม่ยาก
อยากจะสูดดมเพราะเริ่มหลง
ไม่ยาก
นาลี
กูบอกเลยไม่ยากทีเดียวรู้เรื่อง
ไม่มีปานีโย
ตบมือดิครับ
เราก็มีแต่คนรักเวลาเดินไปทางไหนก็แปลกใจทำไมมีคนทัก
เอ้า
ที่ตาตลาดคลองตามหาของหวานแต่ร้านสักมีแต่ผักกาด
เอาจนได้เว้ย
มาทั้งวันเลยอยากจะหาคนที่ไม่ใจดี
สัตว์
ดูดไปก็มีแต่ไมตีอยากได้สันติก็ลองทักมาขอสักไฟสิ
เอาเว้ ย
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปนอกโลกพบกันสองคนสุขกลางสวนผมน่ะชอบ
เอาเว้ ย